ผักบุ้งยอดงามๆ น้ำเล่น นี่ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งนี่ค่ะนั่นเนี่ย เก็บผักบุ้งไปมา น้ำรถจะกลับบ้านทันไหมเนาะปลาช่อนน้อย ทักทายยามเช้า น้ำเล่น นี่ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งนี่ค่ะนั่นเนี่ย เก็บผักบุ้งไปผัดกันดีกว่าเรา นี่ผักบุ้งเต็มเลยเราจะเก็บผักบุ้งไปผัด จ้า ยอดอวบ น้ำเล่น นี่ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งนี่ค่ะนั่นเนี่ย เก็บผักบุ้งไป นี่ยอดอวบๆเลย นี่ ผักบุ้งทอดงามยามเช้า น้ำรอการระบาย ฝนตกทั้งคืน เราไปผัดผักบุ้งกินกัน น้ำรอการระบาย ฝนตกทั้งคืน น้ำขังเต็มเลยเมื่อกี้เจอปลาช่อนน้อยหนึ่งตัว ว่ายน้ำ ไปลวกก่อนนะ เนี่ยผักบุ้งงามๆเต็มเลย นี่ไงนี่ยอดผักบุ้งเต็มเลยอากาศสดชื่น มีน้ำไหล น้ำท่วม ก็มีคนมาเก็บด้วยเนี่ย ครับเก็บผักบุ้ง นี่ ผักบุ้งงามๆเลย เก็บผักบุ้ง จ้า ยอดอวบๆ ไม่ได้ท่วมหรอกรอการระบาย ยอดอวบๆได้น้ำ นี่ไง พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยงาม นี่เราไปผัดผักบุ้งกินกัน ไปลวกก่อนนะ เนี่ยผักบุ้งงามๆเต็มเลย นี่ไงนี่ยอดผักบุ้งเต็มนี่ หน้าบ้านเขามาตีป่าแล้วนี่ ทำความสะอาดเรียบร้อย ก็มีคนมาเก็บด้วยนี่ครับเก็บผักบุ้ง วันที่ฝนตกทั้งวันทั้งคืน แต่ดูต้นไม้ก่อน ต้นไม้ได้ฝน นี่ ผักบุ้งงามๆเลย เก็บผักบุ้ง แก้วมังกรเราก็สุกแล้ว2 วันก็จะได้กิน นี่ ยอดอวบๆเลย นี่ ผักบุ้งทองงามยามเช้า กินผัดผักบุ้งวันนี้ อันนี้ยอดงามๆเลย ก็มีคนมาเก็บด้วยนี่ ครับเก็บผักบุ้ง ผัดกันดีกว่าเรา นี่ผักบุ้งเต็มเลยเราจะเก็บผักบุ้งไปผัด ชมหน้าบ้าน มียอดผักบุ้งเก็บยอดผักบุ้งไป กินผัดผักบุ้งวันนี้ อันนี้ยอดงามๆเลยด้วยอากาศสดชื่น มีน้ำไหล น้ำท่วม เราไปผัดผักบุ้งกินกัน ผักบุ้งยอดงามๆ น้ำขังเต็มเลยเมื่อกี้เจอปลาช่อนน้อยหนึ่งตัว ว่ายน้ำ ผักบุ้งยอดงามๆ นี่ ผักบุ้งงามๆเลย เก็บผักบุ้ง วันที่ฝนตกทั้งวันทั้งคืน แต่ดูต้นไม้ก่อน ต้นไม้ได้ฝน ก็มีคนมาเก็บด้วยเนี่ยครับเก็บผักบุ้ง น้ำเล่น นี่ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งเลยเหรอเนี่ย เก็บผักบุ้งไปวันที่ฝนตกทั้งวันทั้งคืน แต่ดูต้นไม้ก่อน ต้นไม้ได้ฝน น้ำรอการระบาย ฝนตกทั้งคืน จ้า ยอดอวบ น้ำรอการระบาย ฝนตกทั้งคืน น้ำขังเต็มเลย เมื่อกี้เจอปลาช่อนน้อยหนึ่งตัว ว่ายน้ำ น้ำเล่น นี่ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งเลยเหรอเนี่ย เก็บผักบุ้งไปผัดกันดีกว่าเรา นี่ผักบุ้งเต็มเลย เราจะเก็บผักบุ้งไปผัด น้ำรอการระบาย ฝนตกทั้งคืน วันที่ฝนตกทั้งวันทั้งคืน แต่ดูต้นไม้ก่อน ต้นไม้ได้ฝน นี่ ผักบุ้งงามๆเลย เก็บผักบุ้ง ชมหน้าบ้าน มียอดผักบุ้ง เก็บยอดผักบุ้งไป ไม่ได้ท่วมหรอกรอการระบาย นี่ยอดอวบๆเลย นี่ ผักบุ้งทองงามยามเช้า วันที่ฝนตกทั้งวันทั้งคืน แต่ดูต้นไม้ก่อน ต้นไม้ได้ฝน น้ำรอการระบาย ฝนตกทั้งคืน น้ำเล่น อุ้ยผักบุ้ง เก็บผักบุ้งเลยค่ะนั่นเนี่ย เก็บผักบุ้งไป พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยงาม นี่ จ้ะ ยอดอวบๆ น้ำขังเต็มเลย เมื่อกี้เจอปลาช่อนน้อยหนึ่งตัว ว่ายน้ำ กินผัดผักบุ้งวันนี้ โอ้ยนี่ยอดงามๆเลย น้ำเล่น อุ้ยผักบุ้ง เก็บผักบุ้งเลยค่ะนั่นเนี่ย